ต้นถั่วที่คุณตาปลูกไว้ เต็มเลย เป็นแถว ถั่วทั้งนั้นเลย ไม่รู้ถั่วอะไร อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้แตงกวามั้ง หรือแตงโม ถั่ว อันนี้ ตะไคร้ แตง ไม่ค่อยงาม ดินไม่ดี อันนี้ตะไคร้ อันนั้นต้น แคนา อายุประมาณ สองปีได้ กองฟาง กระเจี๊ยบ แดง ขึ้นเอง ตะไคร้ นี่อุปกรณ์คุณตา นี่ อันนี้อะไรเนาะ บวบหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีทุกหย่อม นี่ตะไคร้จิ้มจิ้มไว้ก็ขึ้น งามฟ้อเลย ถั่ว อันนี้ต้นข้าวขึ้นเอง เฮ้ย อันนี้มาปิดร่อง ทำไมเนี่ย อ๋อ แปะไว้ไม่ให้ ดินถล่ม ทำท่อไว้ ระบายน้ำ อันนี้อะไรเนาะ ถั่วพู โอ้ย ล้มแล้ว ต้นว่าค่ะ ต้นว่า เดี๋ยวหาไม้ไผ่มาปักให้ใหม่นะ อึ๊บ เฮ้ย แตงกวา ออกดอกแล้ว นี่ออกดอกแล้ว แตงกวา นี่ฟักทอง ทอง ตะไคร้ นี่ชะอม ชะอมข้างรั้ว มะกรูด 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 เริ่มอยู่ตัวละ มะกรูด ตะไคร้ อืมอืมอืม ตะไคร้พอได้ฝนก็แบบ พุ่งเลย ตรงนี้ ระเนระนาดเพราะ ไอ้พวกสี่ขาทั้งหลาย ย่ำแล้วย่ำอีก กระถิน ฝนมาอีกแล้ว นี่ ฟันต้องเอามีดมาฟัน มือไม่ไหว ไป ไปย่ำข้าวโพดอีก ไป อืม ยุ่งจริงๆเลย ไป อืม อืม ตาม นี่ข้าวโพด ซื้อเม็ดมา ถุงหนึ่ง ตาปลูก ขึ้นแล้วเห็นไหม ฝีมือตาหมดอะ เฮ้ย ออกลูกแล้วด้วย นี่ ออกลูกแล้ว เฮ้ย แต่ยังไม่โต ยังกินไม่ได้ แมงเยอะจัง แมลงปีกปีก นี่ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพด ต้นว่า นี่มะละกอ ปื้ย โตละ จะกลับกล้องก่อน